สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนวิธีการรีเซ็ตโทรศัพท์มือถือ หรือว่าแท็บเล็ต HUAWEI นะครับรุ่นที่ใส่ซิมได้เท่านั้นนะครับถ้าแท็บเล็ตรุ่นที่เป็น Wi-Fi ไม่สามารถใช้วิธีการนี้ได้นะครับโดยวิธีการนี้นะครับจะเป็นการกดโค้ดผ่านแป้นพิมพ์การโทรนะครับเพื่อทำการรีเซ็ตโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปวิธีการทำ manual reset ไปแล้วนะครับโดยการกดปุ่ม power หรือว่าเปิดปิดเครื่องนะครับแล้วก็เพิ่มเสียงค้างไว้พร้อมกันนะครับแล้วก็เข้าหน้า Factory Reset หรือว่าล้างเครื่อง โดยวิธีนี้นะครับจะใช้ก็ต่อเมื่อเครื่องเปิดใช้งานได้ตามปกติทั่วไปนะครับเพราะเราต้องกดผ่านแป้นพิมพ์การโทรนะครับอาจจะเป็นกรณีที่เราเครื่องมันเริ่มอืดมาเริ่มหน่วงมาเริ่มช้าเราอยากล้างเครื่องใหม่เพื่อทำให้เครื่องมันลื่นขึ้นหรือว่าอย่างกรณีนี้นะครับเป็นเครื่องสมาร์ทโฟนรุ่นเก่า HUAWEI ว เก้า สองพันสิบเก้า ผมจะส่งต่อไปให้พี่ชายนะครับก็เป็นเครื่องของคุณแม่นั่นเองนะครับก็จะทำการล้างเครื่องนะครับเพื่อจะเอาข้อมูลออกทั้งหมดนะครับเพื่อจะเป็นเครื่องใหม่นั่นเองนะครับซึ่งก่อนที่เราจะรีเซ็ตหรือว่าล้างเครื่องนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่สำคัญเลยนะครับต้องไปที่ในส่วนตัวการตั้งค่าแล้วก็ไปที่ในส่วนของตัวบัญชีลบในส่วนของตัวบัญชี Gmail ออกจากตัวเครื่องให้หมดก่อนนะครับถ้าเป็นเครื่องรุ่นเก่าๆที่มีบริการ Google Service นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องรุ่นใหม่ๆนะครับก็ไปที่ในส่วนของตัว HUAWEI ไอ ดี นะครับลบ HUAWEI ไอ ดี ออกจากตัวเครื่องเช่นกันเพราะอะไรถึงต้องลบออกไปนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ลบออกหลังจากรีเซ็ตเครื่องมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะถามหา HUAWEI ไอ ดี หรือว่า Gmail ที่เราใส่ไว้ล่าสุดนะครับที่เราใส่ไว้ในตัวเครื่องนั่นเองนะครับถ้าเราไม่มีรหัสผ่านเราจะไม่สามารถเข้าใช้งานเครื่องได้ก็จะติดล็อกนั่นเองต้องส่งเข้าศูนย์ service นะฮะเราต้องมีหลักฐานยืนยันด้วยนะครับแล้วก็จะไม่สามารถปลดล็อกให้เราได้เลยนะครับเขาต้องส่งเรื่องไปเพื่อทำการปลดล็อกก็ต้องเสียเวลาอีกนะครับดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะล้างเครื่องหรือว่ารีเซ็ตเครื่องอย่าลืมเอา Gmail แล้วก็ HUAWEI ไอ ดี ออกจากตัวเครื่องก่อนนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเรามีรหัสล็อกหน้าจอให้ลบออกก่อนนะครับหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยให้เรากดไปที่แป้นพิมพ์การโทรเลยนะครับกดไปที่ดอกจัน sharp ดอกจัน sharp สองครั้งนะครับ ผมกดผิดนะฮะหลังจากกดดอกจัน sharp ดอกจัน sharp สองครั้งแล้วตามด้วยเลขนะครับสอง แปด สี่ หก ห้า เจ็ด เก้า แล้วก็ตามด้วย sharp ดอกจัน sharp ดอกจันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการกดนะครับย้ำอีกครั้งนะครับดอกจัน sharp ดอกจัน sharp สองครั้งนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวเลขสอง แปด สี่ หก ห้า เจ็ด เก้าแล้วก็ปิดท้ายด้วย sharp ดอกจัน sharp ดอกจันหลังจากนั้นมันจะขึ้นในส่วนตัว project menu ขึ้นมานะครับหกเมนูให้เราเลือกหัวข้อหรือว่าเมนูที่ห้านะครับ Restore Factory นะครับเราแตะเข้าไปเลยนะครับหลังจากนั้นเขาจะถามว่า Are you sure คุณมั่นใจไหมที่คุณจะ ล้างเครื่องหรือว่า Factory Reset เครื่องนะครับ เพราะข้อมูลมันจะหายออกจากเครื่องหมดเกลี้ยงเลยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก่อนที่ยืนยันถ้ายังไม่สำรองข้อมูลจำเป็นต้องเอารูปภาพหรือไฟล์วิดีโอไปใช้งานเอาออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราโอเคแล้วกดตกลงเลย พอกดตกลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะรีบูตเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ หลังจากนั้นเขาจะขึ้นเปอร์เซ็นต์ว่า Factory Reset ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะบูตเครื่องกลับมาเหมือนเราเปิดเครื่องใหม่เลย ก็ต้องเซตภาษาเซตการตั้งค่าเริ่มต้นใหม่หมดเลยนั่นเองนะครับ ตอนนี้เขากำลังจะรีบูตเครื่องขึ้นมานะครับ ถ้าข้อมูลใครเยอะก็จะทำการรีเซ็ตช้านิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าข้อมูลใครไม่เยอะมากก็ใช้เวลาไม่นานนะครับอ่าตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ รอนะครับเขาจะขึ้นเปอร์เซ็นต์มานะครับ ถ้าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็จะรีบูตแล้วก็ set up เหมือนกับที่เราเข้าใช้งานเครื่องครั้งแรกเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ Factory Reset ที่ผมมาแนะนำให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับทราบกันนะครับ ตัวนี้รออย่างเดียวเลยนะครับ รอจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาจะรีบูตขึ้นมานะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ พอมารีบูตกลับมาให้เลือกภาษาอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับสำหรับใครคิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจ ช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่อง Love Gadget ผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ